อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เฮ้อเฮ้อโมลีคิซุมา
ไปยึด
โมลีคิซุมา
อุ้ยไทยที่สนามเก่า ห่วย
อะไร มานั่งเศร้าเหงาหงอยอะไรนี่มันตอนสุดท้ายแล้วนะ
อะไร ไม่ได้
ไม่ได้เล่นน้ำแล้วมันจะเป็นอะไรไม่ได้เล่นสามปีก็ไม่เป็นไรหรอกสะอาดเขาไม่อาบน้ำ
เป็นคนสวย ไม่ใช่เจ้าเจ้าถือขันหนามากแสดงว่าเจ้าสกปรก
หมายความว่ายังไง
อย่าเถียง ใครถือขันน้ำก็
เถียงไม่ได้เถียงอยู่กลางทุ่งนาเถียงทำไม
ถ้าเจ้าบอกว่าใครถือขันน้ำมากอะแสดงว่าสกปรกเลยต้องอาบ
เออ อ๋อ
ไอ้ก็เลยบ่ไม่อยากมีน้ำจาน
เออแล้ว นางสตรอเบอรี่นี่ตายแล้วใช่ไหม
ตายเลยตายเขาตะโล่งเรียบร้อย
สตรอเบอรี่ นางพจมานไปไหน
ตายต้องเดี๋ยวรับประเทศไทย
เออ
นู่นนี่จะไปไหน
ไอ้มันตายไปไหนก็
อุ้ยผมส่งยังนะป้าเบิ้งนะมากเพิ่นแน่
หมาหยุย ทรงผมหมาหยุยทรงผมยุคใหม่ต้องรับรองหมาหยุยค่ะ
แม่นู่นนี่จะไปไหน
อะไรแกจะไปไหนแกจะห่อผ้าห่อเสื้อผ้าไปไหน จะหนีประเทศเหรอจะหนีไปต่างประเทศใช่ไหม
ไอ้
ไปโลดจะ จะไปไหนก็ไปไปตายให้ก็ไปให้ฉันอยู่คนเดียวนี่แหละ
ป้า อ่ะ ก็มาจากหันล่ะที่เรียบร้อยแล้ว
แกจะไล่ฉันออกจากบ้านเหรอ
เชิญเชิญ เชิญค่ะ
จะไล่ฉันออกจากบ้าน
ค่ะ
พูดมาได้ยังไงนี่มันบ้านฉันนะ ต่ำไร้สกุลดูชาติ
เหี้ย
ว่าจะว่าคนอื่นแต่เป็นบนขอเมย์บนการเป็นนุน
เออ จะไปจริงๆเหรอ
ป้า ที่มันบ้านพวกแม่หนูนะป้ามีสิทธิ์อะไรด้วย
ไปทำงาน
อ๋อจะไปทำงาน
ป้านี่แหละตายหัวออกจากบ้านไปเห็นไหมพี่หนูก็ไม่อยู่เลย
เออเบิดหน่อย
ไปหาได้
ทำไมป้าเป็นคนอย่างนี้
เอาไปเอง อู้ ดีกว่า
นิ้ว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 
เหี้ยเหี้ย
เอาพวกหายโควิดเอา
เมนูนี้ที่เรากำแพง
เฮ้ยผี ผีเล่นไพ่ตัวนี้นะมันบอกเล่นไพ่แค่เจ้าเลยนั่นโอ้ ลงเสียเล่นนิ้วโป้ง
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
หมูทองมาค่ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ